พี่น้องคะได้รับชมรับฟังกันหรือยังคะสำหรับซิงเกิลใหม่ของน้องเพลงพิมพ์ลดาฮอยฮักวันแห่เทียนครับพี่น้อง สุดยอดสมกับที่เป็นน้องเพลง สมกับที่แฟนเพลงรอคอย เพลงนี้แฟนเพลงหลายคนหลั่งไหลไปให้กำลังใจครับพี่น้องขาล่าสุดเพิ่งลงช่อง YouTube ไปประมาณ สาม ชั่วโมง หลังบ้านตอนนี้ยอดวิวพุ่งทะยานไปถึง หนึ่งแสนวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องขาแพรวพราวแสงทองได้ออกมาโพสต์หน้าเฟซบุ๊กเจ้าของไว้ว่า ยอดหลังบ้านถึง หนึ่งแสนวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกยอดไลค์นะคะซอยกันปันซอยกันแช่ซอยกันพี่น้องขาเพลงนี้อาจจะเป็นเพลงหากินตลอดไปของน้องก็ได้ค่ะพี่น้องขาปิ้วปิ้ว